สวัสดีค่ะ
มาเดินแค่ทันค่ะมือ
จ้า มื้อนี้มาวันสตรีเนาะ
จ้ะ
วันสตรีสากลมาเดินแบบการกุศลพี่น้อง อันนี้ชุดเฮาลุยตุน นี่จ้ะ อันนี้เป็นชุดเฮาไป
ไปค่ะ
อันข้างในก็จะเป็นห้องประชุมพี่น้องสิพาเบิ่งบรรยากาศ โครงการสตรีอำเภอเสรภูมิ อนุรักษ์ศิลป์ผ้าถิ่นไทย ทันโลกทันสมัยก้าวไกล สู่สากล เอาใส่เหรอใส่เฮา หาจุด หาโอ้พุ่นเด พุ่นเดตุนพุ่นเพิ่นไปลงทะเบียนอยู่ ป้ามีแต่ชุดสวยๆพี่น้อง ชุดสวย อืม ได้มองนั่งเนาะ
เดี๋ยวหาพ่อ
อืม ได้มองนั่งอยู่ทางใด อ๋อ ตุนไหนแถวเฮานี่บ่ อ๋อ
สวรรค์จ้ะ
อ๋อ เป็นแถวลงมาแบบนี้
จ้ะ
อันนี้ตำบลพรสวรรค์
เดี๋ยวย่างแจกมันก็เจ้ามาเขาจังแจก
อันใด อันใดจ้ะ
อันนี้ อาหารนี่
ของเข้าเจ้าบ่
ของเฮา
มีถุงอาหารให้พร้อมพี่น้อง อาหารว่าง บรรยากาศก่อนเปิดงานพี่น้อง อันนี้วันสตรีของอำเภอเสลภูมิ
เข้าบ่ก็บ่ไปแจก แม่
บำเพ็ญประโยชน์อำเภอหาท่านก็รับก็สิมีสสมีมีสจสองท่านแล้วก็มีสทนำนะคะเพราะฉะนั้นแล้วก็มีคุณแม่ ตั้งหากที่เป็นสนับสนุนในการเดินแบบการกุศลมาสองปีซ้อนก็ให้เพิ่นได้รับใบประกาศนำคือกันปีนี้จังว่าเป็นปีพิเศษหลายๆนะคะก็ฝากไว้กับ สตรีเฮาปีนา ปีนาฟ้าไหม ถ้าถ้าบ่ป่วยบ่ไข้บ่ตายเนาะ
เออ เออ
เดี๋ยวนี้ก็กำลังเบิ่งเบิ่งว่าไผสิขึ้นมาแทนนี่แม่ไผไผสิขึ้นมาอยู่ตรงนี้กำลังเบิ่งกันไว้อยู่ว่าผู้ใดมี มีบารมีมีบทบาทมีความสามารถในกรณีพิเศษ สามารถ take care กับสตรีแต่ละ งานจังออกมาแบบนี้มันจะรับผิดชอบคนละตำบลตำบลตำบลอันนี้คือตำบลนาเลิงกับตำบลนาเมืองนะคะจัดฉากจัดอะไรจัดทางยางทางเดินนี่ตำบลนาเมืองกับตำบลนาเลิงนะคะประธานเขาก็จะจัดมากนะคะก็มีค่าใช้จ่ายเหมือนกัน นะคะทุกอย่างมีค่าใช้จ่ายหมด แม้กระทั่งเครื่องเสียงแม้กระทั่งหอประชุมเนี่ย เขาก็ได้ใส่ฟรีนะคะอำเภอเขาก็เก็บเราเหมือนกันเพราะฉะนั้นแล้วพี่น้องก็ต้องไปคิดเงินสามร้อยบาทเมื่อก่อนสิใส่ยี่อย่างเนี้ย เนี่ยปีหนึ่งนะตั้งหลายพัน ค่าน้ำค่าไฟค่าสารพัดอย่าง ใส่ของเพิ่นก็ต้องใส่จ่ายเพิ่นเสมียนตาเขาก็เอาเงินจากเรานะคะฉะนั้นแล้วคณะกรรมการการเงินของอำเภอเสลภูมิเขาก็จัดสรรปันส่วนอยู่ด้านข้าง
ไปบ่ได้
เรื่องค่าใช้จ่ายโน่นนี่นั่น
ไปบ่ได้เลยทางทาทาซะก่อนว่าซั่น
โดยคุณบุญยอดรอเสนาคุณสมสมัยชัยธรรมนะคะเป็นหน้าที่การเงินแล้วก็คุณเยาวภาคงวงนะคะ แม่นี่ว่ามีหน้าที่อีหยังดอกมีหน้าที่ทำความเข้าใจกับ กับลูกกับเต้ากับพี่กับน้องนี่ล่ะ
ไอ้ไอ้คนเดินแบบคนที่หยังมาติดต่อประธานตำบลการลงทะเบียน
ประชาสัมพันธ์นะคะประชาสัมพันธ์ให้ประธานสตรีประจำที่เลยนะคะ ลูกทีมเจ้าของสิได้เห็นจะไปโอนอัว ประธานตำบลเชิญด้านหน้าเลยนะคะ นวดละอองตำบลหนองหลวงเจ้าว่างไปน้ำเก้าอี้เลยเบรกอะวางไปตามเก้าอี้เลย ประธานตำบลนะคะประธานตำบลทางด้านหน้า ลูกทีมเจ้าของสิได้เห็นว่าอ๋อตำบลเฮาอยู่ตรงนี้ตำบลเฮาอยู่ตรงนี้ มื้อนี้ ทีมงานสตรี อำเภอเสลภูมิได้ประสาน วิทยากรได้ประสานพิธีกรผู้ดำเนินการผู้ดำเนินรายการทั้งหมดในวันนี้ ได้รับความอนุเคราะห์จากท่านนายกเทศบาลตำบลท่าม่วงท่านนิมิตสุทธิประภานะคะท่านให้เกียรติมาเป็นพิธีกร ในการอ่านรายชื่อผู้รับใบประกาศอ่านรายชื่อคนเดินแบบนะคะแล้วก็เจ้าหน้าที่ จากเทศบาลตำบลนาแซงนะคะคุณน้องหนุ่ยนะคะวันนี้ก็จะมาเป็นพิธีกรคู่ชายและหญิงให้กับเราได้รับเกียรติเป็นอย่างสูงนะคะวันนี้ ท่านจะมาเป็นพิธีกรผู้ดำเนินรายการ ผู้นั้นผู้นี้เพิ่นกสิหูจักคนนะคะเพิ่นกสิมาเว้าแทนแม่อุทิศแม่อุทิศกสิเมื่อนาทีตอนทำความเข้าใจนี่ก็สิเป็นหน้าที่ของพัฒนาการอำเภอ ได้มาชี้แจงในเรื่องเงินงบประมาณในเรื่องเขียนโครงการในเรื่องชำระหนี้จะเป็นหน้าที่ของพัฒนาการอำเภอเพิ่นเป็นพัฒนาการคนใหม่มาอยู่เสลภูมิเพิ่นก็อยากฮู้จักว่าสตรีนี่จัดงานกันแบบใด ทำยังไงนะคะเพราะฉะนั้นแล้วพี่น้องประธานตำบลประธานตำบลประธานตำบลนะคะเชิญด้านหน้าเลยนะคะ ทุกท่านทุกท่านนั่งดัง มาแล้วไปประธานตำบลนี่
นะคะท่านก็จะเดินแบบแล้วลำดับต่อไปถึงจะเป็นนางแบบของแต่ละตำบล ตามคิวที่เราจัดนะคะ โดยจะไป เดินมาจากข้างหลังนะคะผ่านพรมพรมแดงมาขึ้นเวทีด้านนี้แล้วก็ลงไปด้านนู้นกลับมานั่งที่เดิม แล้ว หลังจากนั้นจะมีการถ่ายรูปเป็นตำบลกับท่านนายอำเภอกับหัวหน้าส่วนราชการนะคะจะถ่ายเป็นตำบลให้ท่านนั่งอยู่ ในแถวตัวเอง นะคะห้ามลุก จนกว่าท่านถ่ายรูปกับนายอำเภอเสร็จท่านถึงออกไปถ่ายรูปข้างนอกได้นะคะคนที่ยังไม่ได้ถ่ายก็นั่งเป็นระเบียบอยู่ในห้อง อยู่ในแถวก่อนนะคะมันถึงจะ เอ่อเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ
แพ้นาสตรีเสลภูมิบ่ได้ขนาดแม่อุทิศตอนนี้เราเจ็ดสิบหยังแล้วเราก็ยังปิงปิงอยู่แม่นบอกคะฉะนั้นแล้วพนักงานอำเภอสิด้อยว่าได้อาจารย์แม่ลุงที่ว่า เจ็ดสิบเท่าไหร่แล้วปีนี่ เจ็ดสิบเท่าไหร่คะเจ็ดสิบห้าปีปรบมือให้หญิงแกร่ง คุณแม่อุทิศเจ็ดสิบสองปรบมือให้หญิงแกร่งเราจะต้องอยู่ให้ได้ถึงเจ็ดสิบกว่าทุกคนเนาะค่ะจักสิเพื่ออยู่บ่ล่ะสิลุกกับเข้ากอบแกบสิย่างกับเข้ากอบแกบ การเป็นสตรี เราจะต้องงามทั้งกายงามทั้งใจงามทั้งบุคลิกนะคะฉะนั้นแล้ว เราจะต้องเอาทุกอย่างก็เป็นว่าโอ๊ยบ่เอาเราก็เฮ็ดดอกถ้ายากเวียก ยากเวียกกับงามได้นะคะยากเวียกกับงามได้คือกันเนาะผู้ใหญ่เนาะงามได้แบบใดเห็นกระเจ้าอยู่บอกคะใส่หมวก พ่อหนาอยู่ว่าสันจนว่าอยากอายเพิ่นเนี่ยเพราะว่าเพิ่นเปิดหมวกออกมาหน้าเพิ่นขาวอ่องตองอยู่เจ้าของนางตากแดดพ่อพี่แบบอยู่กันยังว่าขาวบ่ผู้ใหญ่เนี่ยผู้ใหญ่อยู่บ้านเฮ็ดหยังแน่
เฮ็ดหลายอย่างอยู่ค่ะ ออกพื้นที่คือกันล่ะค่ะ
เดินดูที่เก็บ
โอเคค่ะปรบมือให้คุณแม่หน่อยค่ะ
ค่ะนางประยนต์ไผ่โสภา ประธานตำบลยูนไทยค่ะ
สวัสดีค่ะนางสุมาลีทองประมูลประธานสตรีตำบลเหล่าน้อยค่ะ
สวัสดีค่ะดิฉันนนประเสริฐสังประธานตำบลหนองหลวงค่ะ
สวัสดีค่ะนางยวนสุจิประภา มาแทนประธานตำบลนาแซงเนาะค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะดิฉันนางบังอรชัยธรรมประธานสตรีตำบลภูเงินค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะดิฉันนางราตรีเงา ประธานสตรีตำบลหนองหลวงค่ะ
สวัสดีค่ะนางสมสมัยชัยธรรม ประธานสตรีตำบลเกาะแก้วค่ะ
สวัสดีค่ะนางชื่อจิตเดชเจริญรองประธานตำบลนาเมืองค่ะ
สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวชันทิชาภานุพลสตรีตำบลนางามค่ะ
ยวนใจชัยธรรมตำบลพรสวรรค์ค่ะ สมบัติทองไทยค่ะโพทองค่ะ
สวัสดีค่ะนางสาวภัควดีชามนตรีนะคะประธานตำบลนาเลิงค่ะ
สวัสดีค่ะ นางดวงจันทร์ราชบัณฑิต ประธานตำบลขวาวค่ะ
สวัสดีค่ะ จิรนันท์บัวระบาดประธานสตรีตำบลขวัญเมืองค่ะ
สวัสดีค่ะ นางสาวบุภาสาหนองหม้อ ประธานสตรีตำบลศรีวิไลค่ะ
คุณแม่อุทิศสุทธิประภาค่ะ ประธานสตรีตำบลท่าม่วง และอำเภอเสลภูมิค่ะ
ใกล้ยากง่าย อ่ะอีกคนหนึ่งเพิ่งมาสวยสุดนะคะ อายุมากสุดน่าจะมากสุดในนี้นะ แต่สวยที่สุดด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ อาจารย์แม่รุ่งที่วรธรณีนะคะอดีตอยู่ที่โรงเรียนเสลภูมิวิทยาคมก็คิดว่าคงจะจำกันได้นะคะ วันนี้มาในนามของ สตรีของตำบลกลางกปสม ตำบลกลางนะคะแล้วก็ยินดีที่วันนี้ได้มาเจอกันและคิดว่าเป็นลูกศิษย์ลูกหาหลายคนที่อยู่ณที่แห่งนี้ยินดีจริงๆค่ะสวัสดีค่ะ
เชิญนั่งค่ะ อันนี้คือแต่ละท่านแนะนำตนเองนะคะว่ารับผิดชอบตำบลอะไรชื่อเสียงว่าอย่างไรนะคะเชิญค่ะ
ค่ะขอสวัสดี ท่านสตรีทุกท่านนะคะ ชื่อรุ้งเพชรรัตนบุตรค่ะ เป็นพัฒนากร รับผิดชอบตำบล ท่าม่วง วังหลวง แล้วก็หนองหลวงสามตำบลค่ะ
ครับสวัสดีครับเรียนท่านผู้การอำเภอแล้วก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ผมนายสุบรรณเวียงแกครับชื่อเล่นชื่อเปียกนะครับเป็นพัฒนากรรับผิดชอบตำบลกลางกับตำบลขวัญเมืองครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณหัวหน้าเปียกครับ เรียนท่านผู้การอำเภอนะครับแขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านแล้วก็สวัสดีนะครับทีมสตรีอำเภอเสลภูมินะครับชยณฐากฤษศรีชมแก้วนะครับพระนครผู้ประสานตำบล นาเมืองเมืองไพรบึงเกลือครับนาเมืองยกมือครับ เมืองไพรครับ ชุดสวยๆบึงเกลือครับ นะครับครับผมก็ยินดีและเป็นเกียรตินะครับครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีนะคะแม่แม่พี่พี่สตรีทุกท่านค่ะ ชื่อกัลยาณีสุภาชีวินเนาะค่ะที่โดนเรียกเมื่อกี้นี้แล้ว ค่ะชื่อเล่นชื่อหญิงนะคะ ตำบลที่รับผิดชอบนะคะก็คือ ตำบลเกาะแก้วนะคะ นำโดยแม่ต่อยค่ะตำบลที่สองก็คือตำบลนาแซงค่ะ นำทีมโดยแม่กอเนาะค่ะตำบลที่สามตำบลศรีวิไลนะคะ ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับ ไงบอกปันษา เรียนท่านว่าการอำเภอแล้วก็ ท่านหัวหน้าส่วนราชการแล้วก็ แขกผู้มีเกียรติแล้วก็ท่านประธานสตรีนะครับแกนนำสตรีทั้งสิบแปดตำบลนะครับแล้วก็สวัสดี สตรีนะครับสตรีโสภาเนาะมันนี่สตรีโสภาเนาะทั้งสิบแปดตำบลนะครับก็วันนี้ก็เป็นงานที่ยิ่งใหญ่มากๆนะครับแล้วก็สตรีเราก็จัดงานได้ยิ่งใหญ่ มาทุกๆปีนะครับแล้วก็วันนี้ก็ ยิ่งใหญ่เหมือนเดิมนะครับครับผมชื่อนายบวรวิทย์แพงวงศ์นะครับ เป็นพัฒนากรผู้ประสานงานตำบลภูเงินนะครับภูเงินแล้วก็พรสวรรค์แล้วก็โพทองนะครับครับผมครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวสุภามุสิกสวนนะคะ รับผิดชอบตำบลเหล่าน้อยค่ะก็เป็นตำแหน่งอาสาพัฒนานะคะชื่อเล่นก็น้องเฟื่องฟ้าค่ะ ขอบคุณค่ะ
ผู้หญิงหรือผู้ชายคะ
ยังหูบ่คะ ยังไปข้างหลังว่าหัน ผมตื่นเต้นว่าสั่น ผมเห็นสตรีโสภาอำเภอเสลภูมิแล้วผมกันซ่อนหลายบอกกับสิบออกอีแม่อุทิศว่าอย่าลืมซื้อเจ้าของเด้อเราสั่นไปใส่เราบ่นี่ยังไปข้างหลังวังหันนะคะ
นางโสภาบุญเรือง นางสมัยเพชรโรจน์นางวาสนาปิ่นอำคา นางทัพ สุริธรรมนา นางโมลีบุญวิเศษและ นางสากล ทัพพลนะครับพี่น้องจากตำบลพรสวรรค์เหนือสุดของเสลภูมิเลยครับพรสวรรค์
โทษด้วยจ้ะ
เหนือ ตะวันออกเฉียงเหนือ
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 ติดกับอำเภอหนองพอก
ใช่ค่ะตะวันออกเฉียงเหนือนะคะพรสวรรค์สุดเขตเส
มาอยู่เป็นรัฐเพิ่น
ภูมิ ไกลมากนะคะไกลมาก แต่ห้องประหยัดถ้าคุณต้องกินของง่ายกินของง่ายเป็นสปอนนะคะ
อยู่กับแม่ผู้ดีเนี่ยมัน เพราะผู้ใดตัดให้เนี่ย ไปขอแน่กับขอสจแน่ขอสสแน่ละ ผู้คนอนุเคราะห์ในเรื่องของชุดสวยๆงามๆให้กับพี่น้องสตรีเดี๋ยวนี้ผมไม่รู้แล้วผมเพิ่งแล้วผมก็เดินมาที่มาวันนี้ก็ตามคนละสองตู้ชุดเดียว ชุดสวยชุดงามก็อยู่ที่พี่น้องสตรีนี่นะครับ
ใช่ค่ะ เพราะว่าเข้ากับเข้ากับโครงการเลยนะเพราะว่าโครงการของเราอนุรักษ์ศิลป์ผ้าถิ่นไทย อนุรักษ์ศิลป์ผ้าถิ่นไทยทันโลกทันสมัยก้าวไกลสู่สากลค่ะ นี่คือชุดของเราก็จะสู่สายตาของชาวโลกนะคะว่า ผ้าไทย ผ้าพื้นที่ของพื้นถิ่นของเรานะคะใส่แล้วสวยใส่แล้ว เปลี่ยนบุคลิกไปโดยปริยาย
จำไม่ได้ จำไม่ได้สวยขึ้น
สวยขึ้นจริงๆสวยขึ้นจริงๆค่ะ